สวัสดีครับพวกผมเป็นกำลังแห่งการศึกษาองค์กรแชร์ว่าเกียรติขอกล่าวขอบคุณพี่ต้นศรัณย์และแฟนคลับที่ให้เกียรติเมตตาเอาอาหารมาเลี้ยงแก่หมู่ในครั้งนี้พวกผมไม่มีสิ่งใดตอบแทนนอกจากการเติบโตในการเรียนและการตั้งใจเรียน สุดท้ายนี้ขอกราบพระศรีรัตนตรัยจงช่วยบันดาลให้พวกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ที่สำคัญการที่พวกท่านมีค่าทำจงช่วยคนทั่วไปด้วยเถิด
ทาง พี่ต้นมีอะไรจะคุยกับน้องๆไหมครับสักนิดหนึ่ง
ครับผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับผมก็ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็ ครับ วันนี้ ลมเย็นไหมครับผม ครับผมก็กินให้อร่อยนะครับวันนี้ก็ดีใจที่ ได้เอาอาหารมาให้ เลี้ยงน้องๆนะครับผมก็อยากให้น้องๆกินให้อร่อยนะครับแล้วก็ตรงนู้นมีขนมหวานด้วยนะไป ถ้าสมมุติว่าสนใจก็ไปจัดได้น้องๆครับผม ครับผมกินให้อร่อยครับผมดีใจที่ได้เจอกันครับ
ขอเสียงตบมือกรี๊ดให้กับคุณต้นด้วยนะครับ ข้าวทุกจาน เชิญน้องหอหนึ่งรับก่อนเลยครับหอหนึ่ง
ได้ค่ะได้ น้ำแช่ไว้ก่อน
ครบหมดแล้วใช่ไหมคะ ครบแล้วครบแล้ว
อ่าเขาตอบครบแล้ว น้องอันนี้น้องครบหมดแล้วเหรอคะครบยัง น้องๆครบแล้วเหรอคะต่อไปเป็นพี่ๆเลยค่ะ พี่ๆมา เดี๋ยวแจก
แจกน้ำกับขนม
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน ไม่มีใครค่ะ ขอแบบ ช่วยแจกน้ำให้น้องๆ
แล้วขนมอ่ะ
ช่วยแจกเดี๋ยวช่วยแจกด้วยกัน
เออ
พี่แดงช่วยแจกน้ำหน่อย อันเก่าแต่ ห้ามกินนะ
หันกลับมาลุมเลยหันกลับมาก็ลุม
โดนลุม
โดนลุมเลย
ฝึกถ่ายรูปกับฟู้ดทักไว้
แม่เดี๋ยวให้กินถ่าย
โอ้ยเราส่งให้อยู่นะเนี่ย
เล็กเลย
ต้นกินอะไร
โกโก้
โกโก้ ปังเย็นโกโก้
คนกินไหมครับ
กินกิน กิน มาแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะให้น้องๆมา เดี๋ยวให้น้องๆมา
น้องมากิน
ใช่ เดี๋ยวให้น้องๆมาทาน
อร่อยไหม หวานชื่นใจ
ก็หิวอ่ะ
เติมน้ำตาล
น้องหิว
เดี๋ยวให้พี่ต้นไปพักข้างบนก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
คนแม่ มีอะไร
กายก็เห็นที่มันเต็งแข็ง
ส่วนเป็น ไปวิ่งเพื่อนบังคับไปวิ่ง เพื่อนบอกเขาออกกำลังกาย
ไฟ
ทานแล้วไม่มีข้าวกินอยู่คนเดียว น้องคนนี้ไม่มีผู้ปกครอง
ง่วง ไม่ใช่อะไรหรอกแต่ว่า สไตล์
นายกขอจีได้มือ
กินจบกินจบคนที่สาม
ไอ้ไปก่อน เดินไปสวัสดีที่เชื่อเรา เจีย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 จุ เดิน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 เขาถ่ายถ่ายแล้วอยู่ปุ้งปุ้งปังปุ้งปัง
ด้วยกันได้ไหม ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วแต่ละการพักเคลียร์ความสะอาดโต๊ะของตัวเองเลยนะครับ แล้วก็เข้าแถวกลับหอนะครับ
หลับสบายนะครับผมอิ่มแล้ว ผม ไม่รู้จะพูดอะไรครับผมก็ อิ่มแล้วใช่ไหมครับทุกคน ยังอีกเหรอ กินอีกเหรออยากกินอีกเหรอ อาหารน้องๆครับผมก็ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะกินอิ่มนะครับผมก็กลับไปพักผ่อนได้ครับผม แล้วผมแค่นี้ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ได้ครับกลับไปครับ
ก็จะเหลือ เดี๋ยวพี่ๆนั่งตรงนี้ได้เลย ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาให้น้องถ้วยหนึ่งได้ไหม
ยึดไว้เลยได้ไหมคนเนี้ย
แล้วก็มีพี่คนนู้น พี่ตรงนู้นอีกสองคน
เรียนแบบไร้วิญญาณ ไม่ตื่นไงไม่ตื่น อากาศร้อนมาก ในนี้ลมไม่ค่อยพัดเข้ามา อะไรนะครับอ๋อน้องถามว่าเรียนจบมไหนเอ้ยปไหนเอ้ยมอะไร ใช่ใช่ คุยกับน้องที่นี่เขาบอกว่าเขาเรียนสามารถเขาจบม.3แล้วเขาก็จะไปเรียนต่อแบบปวช ไม่บอกน้องเขาถ้าเรียนมหาลัยได้ก็ดีนะครับ
เดี๋ยวพี่ส่งเอง
เขาก็บอก
อ๋อพี่ต้นส่งเองพี่ต้น
นะ ตอน
พี่ต้นส่งเอง
อ๋อ น้องก็ถามไหมว่าผมจะเรียนต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าถ้ามีโอกาสก็ต้องเรียนต่อครับ ปโทอะไรอย่างเงี้ย บอกให้น้องเรียนเยอะๆไม่มีไมค์แล้วรอบนี้ แย่
เป็นไงบ้างครับ
ยังไม่รู้เลยครับผมแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากเรียนพวก MBA อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
วันนี้อิ่มบุญอิ่มใจป่ะครับน้องต้น
ใช่ครับก็จะบอกว่าแบบขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาก็ดีใจมากที่แบบว่าที่เหมือนทุกคนได้ช่วยกันแบบว่า เลี้ยงอาหารน้องๆด้วยแล้วก็แบบว่าเราก็แบบเหมือนเข้ามาร่วมด้วยอะไรในโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้เหมือนน้องๆได้กินข้าวด้วยแล้วก็แบบมีความสุขด้วยแล้วก็แบบ happy ดีใจครับ
ครับ
<laughs> ก็จบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วเลย ครับผมตบมือ
ปรบมือ
<laughs> เก่งมากครับ
เออ ต้องให้หัวหน้าแก๊งบอก
ท้ายปิดงานใช่ไหม
เห็นเด็กเรียกคุย
อะไรนะครับ
หัวหน้าแก๊งไม่เห็นเด็กเรียกคุยเยอะหัวหน้าแก๊ง
ใช่ครับเขาก็ถามนู่นถามนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ต้นน้องเสื้อขาวคุยเก่งเลยนะ
ใช่ครับเขาก็เหมือนพอเราชวนเขาคุยก่อนแล้วเขาก็แบบเขาก็คุย คุยเก่ง
หนูเข้ากับเด็ก
เขาเข้าได้
เข้าได้
หัวหน้าห้องเรียนมอะไรคะ
จบแล้ว เป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่
พี่หรือหัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งใช่ไหมอ่ะ
ถ้าอยู่นานๆน่าจะเป็นหัวโจกเลย
ได้หัวโจกเลยหัวหน้าแก๊งเลยล่ะ
ตบมือ
ครับ
<laughs>
เก่งมาก
ไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวน่าจะกลับครับ
happy ไหมล่ะมาทำกับพ่อแม่
happy ครับ happy <coughs> ดีเลยครับผมจริงๆก็อยากจะมาทำอะไรกิจกรรมดีๆกับทุกคน ตลอด
ตลอด
ถ้ามีโอกาสก็จะ ทำ
ต้องมาบ่อยๆแล้ว
ใช่
ปีละ10 รอบ
ครับ
เดือนละรอบ
ถ้าทุกคนขยันทำ
เดือนละรอบลูกเดือนละรอบ
เดือนละรอบ
เดือนละ4 รอบแม้สัปดาห์ละรอบ
หนักกว่าพี่อีก
วันทุกวันพระอะไรอย่างงี้
เออทุกวันพระ
ทุกวันพระอะไรอย่างเงี้ย
คนดีกันมากเลย
แซวแซว
ครับ
อุ้ยทำไมเหลืองเลย
ครับผมก็
ครับ
แล้วเดี๋ยวทุกคนไปไหนกันต่อ
กลับบ้านไปนอน sleeping
ทำงานครับ
พี่ของไม่นี่คะ
งานเยอะ <coughs> งานเยอะเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ดีต้องรีบทำงานเดี๋ยวไม่มีเงินไปหาหนู
เดี๋ยวไม่มีเงินไปหาโต้
ได้ครับดีมากแล้วกลับไปทำงานกันนะครับ
ขอกำลังใจหน่อย
ครับผม
ขอกำลังใจหน่อย
อย่างนี้ด้วยนะ
ให้ครบทุกคนเลยนะน้องต้น
ได้
ข้างหลังยังไม่ได้เลย ข้างหลังด้วยข้างหลังไม่เห็นข้างหลังมองไม่เห็น หัวใจโตๆด้วยค่ะ
จำหน้าไว้ยังครับ บอกนะเนี่ยนับเลยใครไปทะเลบ้าง
จำไว้แล้วทุกคน
จำหมดไหมเนี่ย
จำหมดแล้ว
จำหมดทุกคนหรือเปล่า
ต้นพี่หลบก่อน
จำได้หมดแล้วจะไม่ให้หลบ
ไม่ให้หลบไม่ให้หลบ
ต้องเทสแล้วค่ะว่าจำได้จริงหรือเปล่า
โอ้โหยาวเลย
เช็คชื่อเลยวันนี้มาครบหรือเปล่าเนี่ย
แม่เช็คชื่อกันเอง
เดี๋ยวต้นคุมขมับอีกแล้ว
ครับก็ <coughs> นั่นแหละครับ ก็
เอากาวปิดงานเหรอ
เดี๋ยว ให้เราแบบ ไว้รอบหน้ามา ถ้ามีโอกาสก็ไว้มาทำ
ได้เลยครับยินดีนะคะ
ปีนี้น้องต้นจะจัดคอนเสิร์ตอีกไหมครับ
ครับ
จัดคอนเสิร์ตอีกไหมครับวันเกิดอ่ะ
คอนเสิร์ตครับเอาอีกเหรอครับ ถามพี่
และอยากไปดูน้องต้นร้องเพลง อยากไปดูน้องต้นร้องเพลง
นี่วันที่ 11เนี่ยเดี๋ยวได้ร้องก่อนไปดูวันนั้นก่อน เพื่อเปลี่ยนใจ
เดี๋ยวเขาจะยื่นซองขาวให้แม่ดิ
ทำไม
ก็
โดนไล่ออกโดนไล่ออกโดนไล่ออก
หยุดเยอะไป
ไม่ได้ให้ทำบุญนะ
โดนไล่ออก
ได้ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ ดีใจที่แบบได้เจอกันแล้วก็ได้แบบ ได้มาเลี้ยงอาหารกันก็ ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับผมงานหน้าครับผม
พี่ต้นอวยพร
ดีใจมาก
อวยพร
พรุ่งนี้วันเกิด4 ปีต้นศรัณนะ
อ๋อ
ให้ต้นอวยพร
ครับผมก็ อวยพรนะผมขอให้ด้อมเราแบบว่า อยู่กันนานๆนะครับผมก็ คนเพิ่มหมายถึงคนเพิ่มขึ้นนะครับผมเพิ่มขึ้นไม่เป็นไรเลยอ่ะน้อยลงก็พอ ครับผมก็นั่นแหละครับดีใจที่ ยังอยู่กับทุกคน4 ปีที่ผ่านมาทุกคนก็ เป็นเหมือนกับว่าเหมือนเพื่อนร่วมทางของผม มาตลอด4 ปีครับผมก็ ดีใจครับที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดครับ
ครับผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ตบมือ รักทุกคนนะครับ
รักเหมือนกันค่ะ
เลยนะ
รักเหมือนกันค่ะ
อย่าลืมไปทะเลเอาสร้อยไปขายนะลูก จะได้หมด
ไปนะครับ
อย่าลืมมาสร้อยไปขายนะ ไปทะเลอ่ะ
ได้เดี๋ยวผมไปด้วย
เฮ้ย
เอาไปแจก เอาไปแจกแล้วก็ขาย
เพื่อ ได้ลงมากขึ้นครับ
อะไรนะครับ
ลงสร้อยมากขึ้นหน่อยเดี๋ยวไม่มีใครเห็น
หนูก็ถ่ายรูปอีกที ถ่ายรูปอีกขายอีกรอบนึง
ได้ครับ
ลงติ๊กเอ้ยไลฟ์ TikTok อีกน้องต้น
เดี๋ยวมี5ลูกก็ซื้อ5เส้นนี่แหละ
ได้ครับผมขอบคุณทุกคนมาก
ครับ รักนะครับ
สวัสดีค่ะ รักเหมือนเดิม
รักเหมือนเดิมนะลูก
รักเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเพิ่มเติมมากขึ้น
เออ ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
แล้วก็มีตั้งกล้องก่อนใจเย็น
ใจตรงนี้ให้แม่ๆทุกคนใช่ไหมคะ
รักต้นคนเดียวไม่เผื่อใครเลย
โอ้ย
แม่อย่าให้รู้นะ display หน้าจอเป็นรูปใคร
ไม่กล้าตั้งเลย
ไม่เผื่อใจไม่เผื่อใจนะ
รักพี่กระเตงด้วย
ใช่
รักนะ
พี่กระเตงพี่กระเตงงานเยอะมากเลยอ่ะ
โอเคต้นยิ้มเลย
ทำงานเป็นลูก
ต้นบอกว่าขอให้พี่มีงานเยอะๆนะครับแต่เป็นงานผม
อันนี้ต้นก็พูดถูกนะคะ
ดีครับ
พี่กระเตงต้นเรากิมเฮงไปแคสด้วย
ได้เอาไปด้วยครับผม น้องแบบชอบกลัวแบบ
พกไปแคสด้วย
แม่เขาถามว่าเมื่อไหร่จะพาสองหนุ่มออกงาน
สองหนุ่ม มีภารกิจที่ต้องทำช่วงนี้นิดนึง แต่เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จภารกิจแล้วก็น่าจะเริ่มออกงานได้ละ
ครับ
แล้วทริป ทะเลสองหนุ่มไปด้วยไหม หรือว่าไปแค่น้องต้น
คิดว่าน่าจะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะไม่ก่อน
นี่ไหวไหมเนี่ย คนเดียวไหวไหมเนี่ย
คนเดียวไหวไหม
เอาอยู่ไหม
แม่ก็ดูต้นหลับ ตื่น
เดี๋ยวนอนไปก่อน3 วัน
โอ้โห ดึกๆนี่ชอบเห็นลง story
โอเคนะครับเจอกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี แข่ง เล่น
ใช่เล่นเฉยๆแต่ถ้ามีแข่งเดี๋ยวกระเต็งบอกเดี๋ยวให้
โอเคค่ะลูกพี่ก็มาใหม่
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
พี่ก็มาใหม่
นี่ไงที่เธอเล่นเป็นคนไม่ดีอ่ะ
พรุ่งนี้ต้นไลฟ์
ให้ทัดหน่อยลูก